ก็สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแสดงการแก้โจทย์ปัญหาของสมการแบร์นูลีนะครับ จากโจทย์นะครับคือ y dash บวก y เท่ากับ xy กำลัง3นะครับ วิธีทำก็คือ เราจะจัดรูปสมการก่อนนะครับ ให้อยู่ในรูป dy by dx บวก px y เท่ากับ q x y ยกกำลัง n สเต็ป1 y dash ในที่นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ dy by dx นะครับ บวก y เท่ากับ x y ยกกำลัง3ไม่ต้องจัดอะไรตรงรูปเป๊ะนะครับ ก็คือ dy by dx px y เท่ากับ qx y ยกกำลัง n สเต็ปที่2นำ y กำลังลบ n คูณตลอดทั้งสมการนะครับ ซึ่ง n ในที่นี้ของเราก็คือ 3 ดังนั้น y กำลังลบ n ของเราก็คือ y ยกกำลังลบ3คูณตลอดทั้งสมการ ก็จะได้ว่า y ยกกำลังลบ3 dy by dx บวก y คูณกับ y กำลังลบ3เท่ากับ x y กำลัง3คูณกับ y กำลังลบ3เห็นไหมซึ่งก็คือเราจะทำให้ y ตัวหลังนี้หายไปนั่นเอง ก็จะได้เป็น y กำลังลบ3 dy by dx บวก 2 ตัวนี้ตัดกันนะครับ ก็จะเหลือ y กำลังลบ2เท่ากับ x เฉยๆ เราให้เป็นสมการที่ 1 ก่อน ต่อมา step ที่ 3 เราจะแทนค่า v เท่ากับ y ยกกำลัง 1 ลบ n ซึ่งในที่นี้ n เราก็มีค่าเท่าเดิมคือ 3 นะครับ กำลัง 1 ลบ 3 เท่ากับ y ยกกำลังลบ 2 dv by dx จะเท่ากับลบ 2y ยกกำลังลบ 3 dy by dx ก็คือเอา y ยกกำลังลบ 2 มาดิฟนั่นเอง เราก็จะได้ dy by dx เท่ากับ ย้ายข้างสมการมานะครับ แล้วเราก็จะแทนค่านะครับ dy by dx เท่ากับ 1 ส่วน 2y กำลังลบ 3 dv by dx ลงในสมการที่ 1 แทนค่า dy by dx ลงในสมการที่ 1 ก็จะได้เป็น y ยกกำลังลบ 3 คูณกับลบ 1 ส่วน 2y ยกกำลังลบ 3 dv by dx บวก v เท่ากับ x y ยกกำลังลบ 3 ตัด y ยกกำลังลบ 3 นะครับ เหลือลบ 1 ส่วน 2 dv by dx บวก v เท่ากับ x ต่อมาเอาลบ 2 คูณตลอดทั้งสมการเพื่อให้เหลือ dv by dx เฉยๆนะครับ ก็จะได้เป็น dv by dx ลบ 2v เท่ากับลบ 2x คือเราจะจัดรูปให้อยู่ในรูปนี้นะครับ ของ dv by dx บวก pxv เท่ากับ qxv คือเราจะจัดให้อยู่ในรูปนี้ ซึ่งได้แล้วต่อมา step ที่ 4 ก็คือหา integrating factor ของสมการนะครับ ก็คือ I หรือ IF จะเท่ากับ e ยกกำลัง integrate px dx ซึ่งจะเท่ากับ e ยกกำลัง integrate ลบ2เดี๋ยวซึ่งจะเท่ากับ e กำลังลบ 2x แล้วจากสูตรนะครับ v เท่ากับ 1 ส่วน e ยกกำลัง integrate px dx คูณกับ integrate e กำลัง integrate px dx คูณกับ qx dx บวก c สูตรในการหา v นะครับ ก็จะได้เป็น v เท่ากับ 1 ส่วน ซึ่งเจ้าตัว e ยกกำลัง integrate px dx เราได้หามาจากในสมการต้นแล้วนะครับ ก็คือ e ยกกำลังลบ 2x เราก็มาใส่ได้เลย ไม่ต้องไปเขียนต่อให้ยาวนะครับ คูณกับ integrate ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราได้หามาแล้วเราก็เอามาใส่ได้เลย e ยกกำลังลบ 2x คูณกับ qx ของเราก็คือลบ 2x นะครับ ตัวนี้ เทียบกับตัวนี้ ลบ 2x dx บวก c เป็นค่าคงที่นะครับ ตัวนี้ดึงออกมาก่อนเป็น e ยกกำลังลบ 2x คูณกับ อินทิเกรต e ยกกำลังลบ 2x คูณกับเจ้าตัวข้างในนี้นะครับ จะมารวมกันก็เป็นลบ 2x e กำลังลบ 2x dx บวก c กำลังติดลบอยู่ข้างล่าง นำขึ้นมาข้างบนเป็นบวกเป็น e กำลัง 2x คูณกับลบ 2 อินทิเกรต x นะครับ เทียบ x ก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง 1 ก็จะกลายเป็น x กำลัง 2 ส่วน 2 e กำลัง 2x บวก c 2 ตัด 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ e ยกกำลัง 2x คูณกับลบ x กำลัง 2 e ยกกำลังลบ 2x บวก c หรือคูณกระจายเข้ามานะครับ 2 ตัวนี้ e ยกกำลังลบ e ยกกำลัง 2x ก็จะตัดกับ e ยกกำลังลบ 2x เหลือลบ x กำลัง 2 เฉยๆนะครับ บวกกับ c e ยกกำลัง 2x เราก็จะได้ค่าของ v ออกมาแล้ว สเต็ปที่ 5 นะครับ เราจะแทนค่า v เท่ากับ y ยกกำลังลบ2ก็คือแทนค่ากลับเข้าไปนะครับ จากตอนแรกให้เปลี่ยนจากค่า v เป็นค่า y ก็จะได้เป็น y ยกกำลังลบ2เท่ากับลบ x ยกกำลัง2บวก 4e ยกกำลัง 2x หรือจะเท่ากับ 1 ส่วน y ยกกำลัง2เท่ากับลบ x ยกกำลัง2บวก 4 e ยกกำลัง 2x เป็นคำตอบของสมการนะครับ